แต่ข่าวต่อไปเนี่ยไม่รู้ท่านจะทำอารมณ์ยังไงนะฮะ
ยังไงดิฉันต้องหุบยิ้มแล้วใช่ไหม
คือหวยใต้ดินเนี่ยยังไงก็ผิดกฎหมาย
อ่า
ใครจะเป็นเจ้ามือจะเล่นจะแทงอะไรตำรวจเขาก็ไล่จับกันไปแต่ถ้าเกิดพระ
ค่ะ
เป็นเจ้ามือรับแทงหวยใต้ดินจะทำยังไงเอายุ่งสิทีนี้
ฮะ
นะ
พระเหรอคะพระปลอมหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาไปร้องนะฮะคือไปร้องเนี่ยส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าเห็นพระ รับแทงหวยใต้ดินนะฮะ
อ้าว
ถูกแล้วหลวงพ่อไม่จ่ายตังค์
ไปกันใหญ่แล้วทีนี้
ไปกันใหญ่เลยทีนี้เอาไปดูนะครับตอนที่ไปเจอพระรูปนี้แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยไปค้นกุฏิกันนะครับ
โอ้
ในทางกฎหมายนะมันผิดแหละ คือมันอยู่ในนี่เนาะครับหลวงพ่อยอมรับนะนี่คือหลวงพ่อซื้อเองเนาะเป็นของหลวงพ่อเนาะไม่ได้
นี่ หลวงพ่อบอกใช่
โอ้หลวงพ่อ
โพยนะของหลวงพ่อเอง
ในทางกฎหมายนะมันผิดแหละ
แต่หลวงพ่อไม่ได้เป็นเจ้ามือหลวงพ่อแค่แทง
คือมันอยู่ในนี่เนาะครับ
หลวงพ่อแทงก็ผิด
หลวงพ่อยอมรับนะนี่คือหลวงพ่อซื้อเองเนาะเป็นของหลวงพ่อ
จะให้ทำยังไง
ตั้งแต่แบบ โอ้ไม่รู้จะไล่กฎข้อไหนมาก่อนดี
มันแทงไปแล้วอรัชพรจะทำยังไง
ก็จะเอากฎหมายหรือเอากฎของสงฆ์ก่อนดีคะที่ฉันต้องไล่อันไหนก่อน
ในทางกฎหมายนะ
นี่ไม่ได้เป็นเจ้ามือ
ผิด คือมันอยู่ใน
แค่แทงเฉย
นี่เนาะ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อยอมรับนะนี่คือหลวงพ่อซื้อเองเนาะเป็นของหลวงพ่อเนาะ
ๆนี่ฮะกุฏิของพระรูปนี้นะครับที่ลำปางนะครับท่านผู้ชมครับคือชาวบ้านบอกว่าพระรูปนี้เนี่ยรับแทงหวยใต้ดินบอกใบ้เลขด้วย
ในทางกฎหมายนะ
โอ้โห
หนำซ้ำเวลาหิวอะไรเนี่ย
คือมันอยู่ใน
ไม่รอญาติโยมมาถวายนะ
นี่เนาะ หลวงพ่อ
อืม
กิเลสนี่ตัดไม่ขาดโทรสั่งเอา
ยอมรับนะนี่คือหลวงพ่อซื้อเองเนาะเป็นของหลวงพ่อเนาะ
โอ้โห
โทรสั่งเอาตามแอปพลิเคชันต่างๆนะครับจากการตรวจค้นกุฏิของพระรูปนี้นะครับที่จังหวัดลำปางนะครับท่านผู้ชมครับ
ในทางกฎหมายนะมันผิดแหละ
เจอโพยแทงหวยใต้ดินนะครับ
คือมันอยู่ใน นี่เนาะ
หลวงพ่อบอก
หลวงพ่อยอมรับ
เป็นของหลวงพ่อจริงแต่ว่าหลวงพ่อไม่ได้เป็นเจ้ามือนะเอาเดี๋ยวฟังนะฮะ
ตกลงไม่ได้เป็นเจ้ามือเนาะเล่นกันเฉยๆนี่เหรอ
ที่เขากล่าวหาเนี่ยหลวงพ่อจะมีคำตอบไหมครับว่าจริงหรือไม่จริง
อาตมาซื้อเป็นบางครั้งบางคราวไอ้ที่เจอมันเก่าแล้วอาตมาไม่เคยเป็นเจ้ามือ
นี่ แล้วแค่เป็นบางครั้งบางคราวด้วย ของที่เจอเนี่ยมันเก่าแล้วไม่เคยเป็นเจ้ามือ
ตกลงไม่ได้เป็นเจ้ามือเนาะ เล่นกันเฉยๆนี่เหรอ
อืม
นี่ฮะแต่ชาวบ้านบอกนี่คนละเรื่องเลยนะครับพระรูปนี้อายุ66แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นวัดแห่งหนึ่งที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะฮะ ทั้งชาวบ้านนะทั้งพระในวัดเนี่ยไปแจ้งตำรวจ
ซื้องวดหนึ่งเล่นเยอะไหมผม
นะ บอกว่าพระรูปนี้เนี่ย ทำตัวเป็นเจ้ามือแทงหวยใต้ดิน
ค่ะ
นะแล้วเวลามีคนถูกยังเบี้ยวอีก
โอ้
ไม่ยอมจ่ายเขาอีก
ตกลงไม่ได้เป็นเจ้ามือเนาะ
นะ โอ้โหทีนี้
ดิฉันหมดคำจะพูดเลยค่ะ
เล่นกันเฉยๆนี่เหรอ
ตำรวจก็เลยมาจับแล้วครับก็แจ้งข้อหาไปคือลักลอบเล่นการพนันสลากกินรวบ แล้วก็ข้อหาพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
อ้าวญาติโยมคนไหนเป็น แทงคนที่แทงไว้กับหลวงพ่อบ้าง
แต่ว่าถ้าญาติโยมออกมาแสดงตัวก็ผิดกฎหมายเหมือนกันนะ
แต่หลวงพ่อก็บอกให้แล้วบอกของเก่าโพยเป็นของเก่า
แม่หลวงพ่อ
แกอาจจะช่วยไว้หน่อยนึง
แม่หลวงพ่อ
ที่เหลือไปว่ากันเองนะท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปอีกครั้งนะฮะไปที่วัดที่ พระรูปนี้แกอยู่อ่ะเจ้าอาวาสวัดเราไม่เจอนะครับ
ค่ะ
พระรูปนี้ก็ไม่เจอนะครับเจอแต่กรรมการวัดนะฮะบอกข้อมูลว่าพระที่ตำรวจมาจับเรื่องเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ย
แกเป็นคนใบ้หวยมีเลขเด็ดไง
อายุ66 ปี
ค่ะ
นะแต่ถ้าบวชเนี่ยบวชมา11 พรรษา
เอาหวยมาขายชาวบ้านอ่ะแล้วก็
โอ้โฮ
เขให้ชาวบ้านซื้อว่าแบบสมมติว่าถ้าโยมซื้อ 200โยมต้อง
พระลูกวัดกับกรรมการวัดบอกว่า ความจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งไปร้องไปแจ้งกันนะ
ค่ะ
ร้องเรียนมาตั้งแต่เมื่อปี62แล้ว
อืม
แต่ไม่เคยเห็นตำรวจมาทำอะไร
ตกลงไม่ได้เป็นเจ้ามือเนาะ เล่นกัน
อ้าว
คราวนี้ก็เลยร้องไปนู่นเลยภูธรภาค5เลย
เฉยๆนี่เหรอ
ค่ะ
นะไปแบบระดับภาคเลยภาคเหนือเลยนะฮะแล้วเขาก็ไล่กันมาแล้วก็มาจับเมื่อวานนี้ฮะ
รู้มาตั้งแต่เขามาอยู่ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งอ่ะ ข่าวก็ระแคะระคายออกมาให้เข้าหูว่า ได้แต่ดูดูไปดูมาก็เห็นจริงๆแต่เราไม่ได้ไปถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานอะไรพวกนี้ ก็เห็นแต่เขาจดจดเขียนเขียนแค่นั้นเองพระภิกษุสงฆ์รูปนี้ไม่สมควรเป็นพระภิกษุสงฆ์ กิจวัตรของสงฆ์ไม่มีอะไรสักอย่างเลยเปิดแอร์นอนทั้งวัน อยากจะกินอะไรก็โทรสั่งอย่างเดียว ให้โยมมาเข้ามาส่งถึงในห้องในกุฏิ
แกเป็นคนใบ้หวยมีเลขเด็ดไงเอาหวยมาขายชาวบ้านอ่ะพี่แล้วก็เขให้ชาวบ้านซื้อว่าแบบสมมติว่าถ้าโยมซื้อ200โยมต้องซื้อเผื่ออาตมา100เนาะแล้วก็ถ้าถูกหวยแสนจะต้องเอาเงินมาถวายอาตมา10,000จะว่าหมื่นก็ว่าหมื่นแต่ว่าถ้าถูก100,000ถ้ามาถวาย5,000เนี่ยเหมือนกับว่าไงเงินได้ฟรีแกว่าอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ต้องหัวหมื่นเอกอะแกจะถามอย่างนี้เลย
แล้วใครเป็นคนขายอ่ะ
แกบอกหนูว่าถ้าจะซื้อที่แกก็ได้แต่ถ้าจะไปซื้อที่เจ้าอื่นมีเจ้าประจำก็ไปซื้อที่อื่นก็ได้แกพูดอย่างนี้เลยพี่
อ๋อมึงก็ขายเองด้วย
แกเหมือนแกขายแกบอกจะฝากแกซื้อก็ได้แบบเหมือนจะซื้อที่แกก็ได้มันอย่างนั้นพี่สึกเคอะคนอย่างนี้นะพี่นะ ไม่ปฏิบัติงานพระไม่มีศีลไม่มีอะไรคือพูดง่ายๆใช้ผ้าเหลืองหากินนะพี่
นี่ฮะ